นี่คันนี้ล่ะเก้าศูนย์เจ็ดแปดน่ะไปเอาเลขนำพระธุดงค์กลางโคกพุ่นน่ะ
อืม จ้ะ
พอไปเอาแล้วแล้วเพิ่นก็เฮ็ดขันน้ำมนต์ให้เนาะเฮาก็จับกล้องถ่ายเนาะเงื้อบาด
เออ
แม่นหยังศูนย์เก้าแปดเบิ่งดูเจนุ่นกดออกแม่
เออ
อะไรอ่ะ
เครื่องนี้เครื่องนี้
อ้าว
กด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 
เอา
เอา
ศูนย์เก้าแปด
เอาศูนย์เก้าแปดพี่น้อง
โอ๊ย
เอาเอาเอา
เอาโอ้โทรศัพท์ข่อยคือเว้าเองว่ะ
เอา
อ่
<laughs>
นั่นเห็นบ่
า
เออ
มีปาฏิหาริย์นะเด้อบาท
เอาอยู่เฉยๆก็พูด
อืม
โอ้ผีหลอก
เองนะเนี่ย
เออ <laughs>
อยากให้แล้วบาทมี
โอ
ศูนย์เก้าแปด
ปาฏิหาริย์แล้วบาท้เขาอังเปาได้บาท
ยบาทนี้
เออ
คำเตือน เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องเป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจนงเนาะค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ
ค่ะ
งวดบางหันตำไทยแซ่บแซ่บจังสี่เลย
ป๊าด สามตัว
เอาคนอีหยังเป็นบ้าถือเลขศูนย์ศูนย์เนาะคอยหัวขวนจะของโดดน้ำตามตามมืออยากเงือดไหลาย
<chuckles> ไปแก้บนบ่คะ
เอ้า อันฝันว่าตำรวจจับเนาะเขามาปรับเงินเก้าร้อย
อืม
เอามาเก้าร้อยข่อยย่างมาซื่อๆเจ้าก็จับข่อยเนาะตำรวจเขาบ่ได้ขี่รถเลยว่าจั่งซี้
จ้ะ
บ่ได้ขี่ก็จับผิดกฎจราจรว่าเฮาย่างเกะกะถนนว่าซั่น
อืม
ปรับข่อยเก้าร้อยมื้อนั้นข่อยเลยไปเบิ่งลอตเตอรี่ข่อยเลยพ้อลอตเตอรี่บ่มีไผเอาแม่ศูนย์ศูนย์กับเก้าศูนย์ศูนย์ข่อยเห็นเก้าศูนย์ศูนย์ข่อยเลยว่าเก้าศูนย์ศูนย์นี่มันเป็นเลขอันนั้นตัวนี่สนอก
ค่ะ อืม
มันเป็นเลขกูฝันตัวนี่สนอกเลยว่าหั่นน่ะก็เลยว่าไปนำเก้าศูนย์ศูนย์ก็น่าว่าซั่นมันมันเหลือจักใบวูมื้อนั้นดึงเอาหมดเลยเก้าศูนย์ศูนย์ฮะ
อืม ค่ะ
ถือศูนย์ศูนย์เลขล่างเลยว่าโอปอว่าคันมันออกศูนย์ศูนย์เฮ็ดจังไดข่อยก็สิโดดน้ำมาแล้วเลขผีบ้าออกศูนย์ศูนย์
ป๊า ด เลขบ่เป็นตาคือสิออกเดะเนาะ ศูนย์ศูนย์ น่ะแหม
เออออกศูนย์ศูนย์ข่อยก็สิเงืดหัวสิแตกข่อยว่าจั่งซี้
ป๊า ด ค่ะ
บาดมันออกอีหลีเลยไปโดดน้ำสาตามตามกูหัว
<chuckles>
ขวนกันผีบ้าถือเลขเขาหัวขวน
<chuckles>
คนนี้ยังเลขมืดบ่อยากไปซื้อศูนย์ศูนย์เขาว่ากับรัฐบาลไทยเออมันถือกแม้สิเฮ็ดจังไดมันถือกเนาะ
ถูกอยู่ผู้เดียว จ้ะ อื ม
บาดนี้ก็เลย มาเฮ็ดจังไดเนาะสิไปเหมาลอตเตอรี่ต่องวดสิเฮ็ดจังไดเนาะสิเอาตัวใดเนาะนั่งคิดมาบอกเด้อปู่ย่าเอ้ยว่าซั่นกะซั่นไปดึงลอตเตอรี่บ่ทันเขาดีว่าซั่นเขามาฝันหั่นนี่ฝันว่าขี่รถไปคันนี้ล่ะนี่คันนี้ล่ะเก้าศูนย์เจ็ดแปดน่ะไปเอาเลขนำพระธุดงค์กลางโคกพุ่นน่ะ
ค่ะ อืม จ้ะ
พอไปเอาแล้วแล้วเพิ่นก็เฮ็ดขันน้ำมนต์ให้เนาะเฮาก็จับกล้องถ่ายเนาะเงื้อบาด
เออ
แม่นหยังศูนย์เก้าแปดเบิ่งดูเจนุ่นกดออกแม่
เออ
อะไรอ่ะ
เครื่องนี้เครื่องนี้
อ้าว
กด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 
เอา
เอา
ศูนย์เก้าแปด
เอาศูนย์เก้าแปดพี่น้อง
โอ๊ย
เอาเอาเอา
เอาโอ้โทรศัพท์ข่อยคือเว้าเองว่ะ
เอา
ป๊า
นั่นเห็นบ่
เออ
มีปาฏิหาริย์นะเด้อบาท
ด
เอาอยู่เฉยๆก็พูด
อืม
โอ้ผีหลอก
เองนะเนี่ย
เออ <chuckles>
นะ มันอยากให้เด้อบาทมี
โอ
ศูนย์เก้าแปด
ปาฏิหาริย์แล้วบาท้ของอังเปาได้บาท
ยบาดนี้
เออ
เอาไม้ให้แน่บาด
โอ้
เอ
นี้เอาคลิป
อ
ของ
เต็มเด้อ
เป็น
อังเปา
ตัวนี้
อิหยังพี่โบ
เด้อบาทนี่
มันเบาเอง
<laughs>
บอกว่าเองของอังเปาเด้อบาทนี่
เออ
เอา
อืม
โอ้ย
โทรศัพท์พูดเองนะครับเด้อศูนย์เก้าแปด
โอ้ย
เอาโทรศัพท์อังเปา
อืม
ขอไปเด้อพี่น้อง
เห็นว่าบาท
เออเลข
อันนี้คือบ่ได้เตรียมกันได้เด้นี่
อังเปาเลขอังเปา
โอ
ว่าแม่นเลขอั
เจนงอัดคลิป
้
งเปาบ่
ให้ กดเอาไม้นะ เอาเอาต่อไปเลย เอา
อา
คือนี่ล่ะ
เอาอยู่บ่อยู่ก็บอกว่า
เอฟซี บ่ได้ถัวกัน
โอ้
โอ้
ได้ช็อตเด็ดเลย
ย
อังเปานี่เลยมันไปบ่ขันมาเลย
อันนั่งอยู่ซื่อๆ อันโทรศัพท์เว้าขึ้นเองแหม่อัดคลิปเนาะ
เออ
เจนงเป็นพยานเด้อ
แม่นเป็นพยานให้ได้เลยนั่งอยู่นี่
เจนงเป็นคนคุมกล้องให้เบิกทรัพย์ดิ
<chuckles>
เบิกทรัพย์เลยว่าเอาไทยเห็นน้ำแน่เบิกทรัพย์กับพ่านได้ปล่อยคือกันเลยว่าจังซี่รัฐบาลไทยนะว่าซั่นพอเว้าเรื่องอันตำรวจจับละได้เลขเก้าศูนย์ศูนย์
จ้า เว้าเรื่องแก้บนอืม
ได้โดดน้ำแก้บนโทรศัพท์เว้าขึ้นแหม นี่ล่ะ
ว้าย บ่เคยพ้อ
ฝันว่าขี่รถคันนี้เก้าศูนย์ก็ตรงกับรถคันนี้เด้
<chuckles>
เลขอังเปาแล้ว
จ้า
เก้าศูนย์แปดก็ตรงอีกเด้นี่เพราะว่า
มันไปบ่ขันมา ตอดจอดมา
อืม
ทะเบียนรถเก้าศูนย์เจ็ดแปด
จ้า
ฝันว่าขี่ไปเอาเลขน้ำพาตุดงอยู่กลางโคก
เขาจะมี
ไปแล้วไปตั้งกล้องภาพลาบทายจังซี่ล่ะปู่เอ้ยมาขอเลขให้ เอฟ ซี ขอแนวทางว่าซั่น
ค่ะ
ให้โชคให้หมานลูกในเด้อว่าซั่นลูกมาไกลว่าซั่น เออเพิ่นว่าเพิ่นได้เอาบาตรน้ำมนต์น่ะมาเฮ็ดขันน้ำมนต์เพิ่นก็โยดเทียนติ้งติ้งติ้งไปเนาะ
อืม
ได้ตัวใดล่ะปู่คือเอาดนแท้เลยว่า
จ้า
ห้วยอีนี่แหม่มันได้แล้วนี่เพิ่นว่า
อืม
ตัวใดสามศูนย์เพิ่นว่า โว้ยอย่ามาหาบอกเลขบ่เป็นตาถือกเลยปู่เอ้ยว่าซั่นหาเลขงามๆมาปล่อยแน่ว่าซั่น
จ้า
เพิ่นได้ศูนย์ให้เบิกทรัพย์เพิ่นได้ว่าอีนี่แหม่เพิ่นว่า
อืม
มึงสิเฮ็ดจังไดกูได้ตัวนี้มึงก็เอาไปโลดเป็นหยังเพิ่นว่าจังซี่
จ้า
สามศูนย์นี่บ่ปู่แม่นมันได้จังซี่เด้มันตัวบ่เป็นเด้อนี่ว่าเออตามใจปู่ก็ซั่นบ่ออกก็แล้วแต่ปู่เด้อบ่ออกก็ดับเลยว่าจังซี่
จ้า
เว้าแล้วก็พากันเก็บกล้องขึ้นรถเมียบัดนี้ มาหลงทางในหมู่บ้านบัดนี้ มาอยู่หน้าโรงเรียนโรงเรียนนั่นกันดารกันดาร ตรงข้ามพอเป็นร้านตำบักหุ่ง เขามาสั่งตำบักหุ่งกินหลายหลายก็เลยไปถาม เจ้เอ้ยลูกหลานอันหลงทางมาเอาเลขพระธุดงค์หลงทางเมียบ่ถือกว่าซั่น
ค่ะ
บ้านนักเรียนกินตำบักหุ่งอยู่ผู้ชาย เลยมาเขียนแผนที่ให้
อืม
เฮาเอาปากกาให้ก็บ่เอาเด้เพิ่นเอาปากกาเพิ่นบ่ออกก็สร้างเพิ่นว่าข้อยสิเอาของข่อยเพิ่นว่า
อืม
พ่อเขียนแล้วแล้วเลยแจกสบู่ไปผู้ละก้อนคนได้มาหุมเต็มรถมาเอาสบู่คนให้เขาจนหมด
จ้า
อย่าลืมทะเบียนรถเด้อค่ะเก้าศูนย์เจ็ดแปดคิดว่ามันสิออกอยู่ในนี่แหละ
โอ้ แต่โทรศัพท์เว้าเองได้ก็เว้าตัวนี้เนาะว่าหั้นเนี่ย
มันสิอยู่ในนี่แหละบางหันก็เว้าเก้าศูนย์แปด
แม่น
อยู่ในนี่มีบ่เนาะมันมีอยู่เนาะคันคันไล่ทะเบียนรถเนาะ
จ้ามีอยู่เอาจับจับคือ
มายืมอันปากกาใส่ให้เพิ่นจับเอาเองเด้อบาดนี้ เว้าฮอดทะเบียนรถ
เว้าแล้วขนลุกเลย
เพิ่นก็เว้าขึ้นแต่เบิกทราบพอมาเก้าศูนย์เจ็ดแหม่เจ๊น้อง นี่ทะเบียนรถคันนี้ล่ะขี่อยู่เบิดคืนบาดนี้คือรอบแรกนะ
อือฮึ
รอบสองคักกว่านี้
ค่ะ
ฝันว่าคนมาเต็มลานพญานาคมาขอเลขพากระจูดถูกขอเลขอยู่ศาลปู่
อืม
เต็มไปหมดเข้าเจ้าก็เอาข้าวเอาน้ำมาสู่กิน เอฟ ซี น่ะนะกินไปกินมาเพิ่นว่าขอเลขแม่เบิกทรัพย์กะศูนย์สามหั่นล่ะปู่เพิ่นให้มื้อนั้นบ่ทันได้ออกหยังอยู่เลยว่าจังซี่เว้าล่ะกะคนมาหลายๆขอไปถอยรถให้เพิ่นก่อนเด้อว่าซั่นได้ขึ้นรถเก๋งบัดนี้ขี่อ้อมลานพญานาคหมุนอยู่หั่นสี่ห้ารอบหมุนอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
หมุนจนว่า ไปตำต่อจอดตึกจอดเอง
อืม
เดินไอ้ทะเบียนมันเก้าศูนย์เจ็ดแปดมื้อ
เพิ่นสิให้หมุนเอาในหั้นติ
มื้อนั้นมันออกตำลาวแปดเก้า
อืม
มื้อนั้นนะแต่ว่าเลขไงสิมาบ่มาบ่ฮู้ให้ เอฟ ซี จับเอา แต่เบิกทรัพย์นั้นมักสามตัวได้เด้
ค่ะ
มักเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้า
อ
คันออกืนี่สิได้เป็นล้าน
ม ป๊าด
เด่นหลายสามตัวการวยเพิ่นเด้
จ้า
บาดนี้ก็สองตัวเด้อค่ะสิเน้นไปที่หนึ่งหกศูนย์สามเก้าสี่เก้าสี่นี่ฝันว่ามื้อนั้นขอเลขเพิ่นฝันว่าไปเอาเลขร่างทรงพญานาคได้เข่าทรงเขียนเลขให้
อืม อืม
ตบแปะแปะแปะจังสี่ล่ะมามันว่าอ๋อกูเหยียบไปแล้วกูเหยียบไปแล้วกูเหยียบไปแล้วเพิ่นว่าจังสี่แหมโอ้ยตั้วใดเนาะปู่ว่าซั่นได้ขอเบิ่งแหน่เขียนใส่กระดาษหั่นน่ะว่าซั่น
โอ ค่ะ
กูบ่ให้มึงดอกเอาไปก็บ่ซื้อว่าซั่นโอ้ยลูกให้ลูกแน่ลูกเสียไปให้ เอฟ ซี ซื้อเขาถือเขาก็มาสร้างพญานาคซอยเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้อันเพิ่นได้ให้ผู้หญิงผู้นั้นมีผู้หญิงคนหุ่มหลายๆเนาะมีผู้หญิงผู้หนึ่งฮ้องขึ้นโดดขึ้นย่องๆเย้ถือเลขถือเลขถือเลขพุ่นน่ะ
อืม เออ
เอาซะมาถือไว้แต่ยายอันนี้ข่อยเลยว่าเลขคันได้ออกอยู่มันโตใดล่ะข่อยบ่เห็นฮอดเลขเจ้าคือถือแต่ว่าให้เรานะ
<chuckles> จ้า
เราได้ว่ากระถือตัวเลขเขาฝันตรงกับเลขปูมาขอสัมภาษณ์จักคลิปแน่ว่าซั่น
อืม
บ่บ่บ่สัมภาษณ์แล้วมันออกกล้องแล้วคนซื้อน้ำหลายเพิ่นว่ามันสิอั้นเพิ่นว่า
จ้า
เออบ่ออกก็ได้บ่ข่อยแม่ข่อยสิไปซื้อได้ว่าตัวใดมันออกหั้นนะ
อืม
เก้าสี่เก้าสี่เก้าสี่เพิ่นว่าจังซี่แหม
ป๊าด เพิ่นเน้นให้เดะ
เก้าสี่เก้าสี่เพิ่นเฮ็ดจังซี่แหมในความฝันหั่นน่ะ
อื
ข่อยหัวหลายอันเจ้าก็ดีใจปานเจ้าถือเลขมันถืออยู่แล้วมันถืออยู่แล้วเพิ่นว่าหั่นน่ะ
ม <chuckles> จ้า
เพิ่นเว้าหั่นน่ะในความฝันหั่นน่ะ
อืม
นี่ล่ะคือคักๆงวดนี่ฝันดีปานนี้บ่ถือสิไปไสเอา
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ก็เลยเน้นเก้าสี่แล้วก็กลับหัวเป็นหกสี่เนาะค่ะ
ค่ะ
มีสิบหกสิบเจ็ดศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เนาะเก้าสี่หกสี่สองตัวน่ะตัดตัวเน้นได้เด้
ค่ะ
แต่เน้นไปสามหางหนึ่งหกสี่เก้าศูนย์สามเนาะ
ค่ะ
สามตัวนี่กันนี่ล่ะเน้นไปสามหางคือกันแต่ว่าผู้ใดบ่มักให้ระวังทะเบียนรถเบิกทรัพย์เด้อเก้าศูนย์เจ็ดแปด
ค่ะ จับคู่เอาเนาะ
จับเอาเองอยู่ในนี่เพราะว่าเบิกทรัพย์สิจับเฉพาะตัวเบิกทรัพย์มักเนาะ
ค่ะ
อาจสิมาเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปดก็ได้ หรือสิมาเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดก็ได้เฮาก็บ่ฮู้เขาหมุนติวๆอยู่พุ่นเนาะผู้ฝันพายุอุดรเพียให้โชคให้มาเด
ค่ะ ผู้หมุนอยู่บาง้กอก <chuckles>
อพี่น้องเออแม่นอยู่ดอกเบิกทราบกันถือสามตัวสิเอาองค์ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมามาตั้งฐานน่ะก็แล้วละละ
ค่ะ ค่ะ F อันเอฟ
อันถือก็ได้ถมที่จนได้เฮ็ดฐานพญานาคแหม
ซี แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ค่ะ
มันมันเข้าดู มันเข้าดูนะก็เลยว่า
อืม ค่ะ ก็
โอ้ยให้มันมันปังๆเลยเด้อเลขไงคิดว่าสิถืออีกเพราะว่ากันถือเทียมถือสามสี่งวดติดเด้มันจังหยุด
ค่ะ
เพราะว่าเบิกทรัพย์ถือมานี่ว่าแม่นสองงวดแล้วบ่สองงวดแล้วงวดนี้งวดที่สาม
ค่ะ
ให้โชคให้มันปังๆเด้อ้ค่ะ
โอ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
แม่นเห็นแล้วบ่นี้ได้แล้วบ่
ได้แล้วค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ เอายกอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ
เอา เบิ่งเด้อสิว่าถือแล้วจังมาเว้าบ่สิว่าดิ
ค่ะ อย่าว่า อั่น ออกแล้วค่อยลง มันก็บ่แม่นเดะเนาะค่ะดูไว้นะคะ
<laughs> อันนี้ชอบส่วนตัวนะคะ ชอบส่วนตัวนะคะ เลขฝันค่ะ ขันมากกะจังตามเว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะเก้าสี่นี่ก็งามอยู่
ค่ะมันๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางแม่เบิกทรัพย์ค่ะ